คือเนื่องจากกรอบอัตรากำลังการเป็นข้าราชการเนี่ยมันต้องมีสวัสดิการ
ครับ
มันต้องมีกพและรับรองแล้วก็มีทุกกระทรวง ดังนั้นมันก็เลยมีความจำกัดเขาก็เลยจำกัดจำนวนข้าราชการไว้
ครับ
พอจำกัดไว้ต่อมาก็ตั้งเพิ่มทีนี้มาเป็นพนักงานราชการ นะฮะต่อมาก็มีพนักงานกระทรวง จ้างทุก4 ปีพอหมดสัญญาก็จะยกเลิกก็ยกเลิกได้ง่ายถ้าไม่ต่อสัญญามันก็จบไป พอต่อมาก็ต้องมีลูกจ้างชั่วคราวใช้เงินบำรุงของโรงพยาบาลจ้างมีลูกจ้างประจำ
ครับ
เพื่อที่จะประหยัดงบประมาณไงฮะ อันนี้มันก็เลยเกิดเป็นกลุ่มบุคลากรสาธารณสุขถึง5กลุ่ม นะสรุปมีข้าราชการ
ครับ
มีพนักงานราชการมีพนักงานกระทรวงมีลูกจ้างประจำแล้วก็ลูกจ้างชั่วคราว อันนี้คือที่มาของปัญหา
ใจผมนะคุณหมอ ผมก็ไม่ได้ว่าที่โรงพยาบาลหรอก แต่เรื่องอย่างนี้เนี่ยในสภาของคุณหมอนะ ในสภาในกฎกระทรวงอะไรต่างๆมันน่าจะเปลี่ยนนะ
ในประเด็นนี้มันต้องยกเป็นประเด็น ขึ้นมาฮะตอนนี้ในสภายังไม่มีใครยกตรงประเด็นนี้
ครับ
ขึ้นมาการรับพนักงานของกระทรวงต่างๆมหาวิทยาลัยเองพอออกนอกระบบก็เหมือนกันนะ
ครับ
ครูอาจารย์ก็ต้องถูกประเมินกันทุกปีเหมือนกันว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญา
อืม
นะฮะมันจะอยู่ในรูปนั้น แต่ประเด็นปัญหาที่น้องเขาต้องการจะมาเรียกร้อง ขอความเป็นธรรมในครั้งนี้เนี่ย มันจะมี ปัญหาอยู่ก่อนตั้งแต่ยุคก่อนโควิด แล้วก็ปัญหาหลังโควิดก็มีปัญหาเพิ่มขึ้นยังไงทุกโรงพยาบาล
อ๋อ ครับ
หนึ่งก็คือจะได้งบจากกระทรวง
ใช่
นะฮะ
ครับนั่นเงินประจำ
หรือว่าเงินจากไอ้ เงินไอ้30 บาทและทุกโรคอันนี้ก็จะเป็นงบก้อนหนึ่งที่มาจ่ายทั้งเงินเดือนทั้งค่าน้ำค่าไฟค่ายา แล้วจะมีเงินอีกก้อนหนึ่งซึ่งอาจจะได้จากค่าสวัสดิการยา นะฮะ เป็นเงินบำรุง คราวนี้ลูกจ้างเหล่านี้นะฮะ เขาให้ทางโรงพยาบาล เห็นว่าเอ๊ะงานเยอะทำไม่ทันต้องจ้างลูกจ้างเพิ่ม
อืม
ก็ต้องใช้เงินบำรุงของโรงพยาบาลจ่าย แต่ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยใช้เงินของรัฐบาล
รัฐบาลงบประมาณ
ค่ะเงินงบ
นะเงินงบประมาณ
ลูกจ้างประจำก็งบประมาณ
ประมาณค่ะ
พนักงานราชการนี่ก็ใช้งบประมาณ
ก็เงินงบประมาณค่ะ
ประมาณ
แต่พอพนักงานกระทรวงใช้เงิน
เป็นเงิน
เงิน
บำรุงละ
บำรุงค่ะ
บำรุงจ้างชั่วคราวก็เงินบำรุง
ลูกจ้างชั่วคราวก็เงินบำรุงค่ะ
ลูกจ้างคือพวกลูกจ้างทั้งหลายเนี่ยที่
เงินบำรุง
ที่ใช่ค่ะ
3อย่างหลังเนี่ยจำนวนประมาณเกือบ 150,000 คนเนี่ย
ค่ะ
ใช้เงินบำรุงของทุกโรงพยาบาล
ผมตามคุณหมอไม่ทัน
ครับผม
คุณหมอกับน้องนี่ <laughs> พูดภาษาเดียวกัน
อ๋อ
<laughs> คือกรณีผมอยากให้คุณหมออธิบายว่า เงินบำรุงนี่มันมีที่มาจากไหนอ่ะ
เงินบำรุงเนี่ยมันจะมาจากเงินที่ทางโรงพยาบาลสั่งยา
เอาโรงพยาบาลซื้อยา
โรงพยาบาลซื้อยามา
ยา
พอซื้อยาแล้วทางโรงพยาบาลเขาก็สมทบให้โรงพยาบาลเหรอ
จะ มี ทาง บริษัทที่ขายยาเขาก็จะมอบเงิน
ค่ะ
บริจาค
บำรุงบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลเป็นเงินบำรุงเพื่อใช้ในกิจการภายในของโรงพยาบาล
อ๋อ
ที่เรียกว่าเงินบำรุง
ครับ
ส่วนเงินงบประมาณนั้นมันก็มาตามงบประมาณ เบิกจ่ายกันตามงบประมาณ
ครับ
นะฮะหรือถ้าเป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆมีคนไข้ซึ่งไปรักษา
เยอะ
แล้วเบิกได้ ไอ้รายได้ผลกำไรตรงนี้ก็เข้าเงินบำรุง
ก็จะเยอะ
อืม
ครับผม
ขึ้น
จาก
คืออย่างเงี้ย
ครับ
ข้าราชการสาธารณสุขทั้งหมดเนี่ยมี131สายงานนะ
ครับ
400,000 คนเนี่ย
ค่ะ
131สายงาน
ครับ
เอาสายงานเยอะๆทั้งหมดนะแต่ที่อนุมัติที่
ครับ
45,000 อัตรา
อืม
รับเป็นราชการเนี่ยอนุมัติแค่24สายงาน
ที่ใช้งาน่
ใช
หมายถึงว่า สายงานหมอสายงานพยาบาลสายงานสาธารณสุขสายงานซึ่งมองว่าเป็นสายงานสำคัญ
ครับ
ส่วนสายงานที่เหลือนี่ถือเป็นสายงาน
สนับสนุน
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 ครับ
การ
ค่ะ
บริการ
ครับ
ครับ
ยังไม่มีสิทธิ์ ข้อเรียกร้องของน้องๆเขาคือว่าขอให้ฝนตกทั่วฟ้าหน่อย
ใช
ใช
แต่
่
่
น้องๆก็เข้าใจว่าเอาละสายงานหลักก็อาจจะได้ไป 80%
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อีก 20% เนี่ยเผื่อแผ่ให้สายงาน
ใช
ให้เรา
ใช่
่
บ้าง
ครับ
ค่ะแบ่งให้พวก
บ้าง
อ่า
หนูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะอันนี้คือบรรจุข้าราชการ
ครับ
ก็จะมีหลักเกณฑ์อะไรแล้วก็อาจจะทยอยให้ปีละกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ว่าไปแต่จากไม่มีเลยก็ขอให้มีเป็นขวัญกำลังใจ
อืม ครับ อ่ะทำ
สรุปปัญหาของกระทรวงสาธารณสุขมันมีอยู่2ประเด็นหลัก
ครับ ครับหมอ
ประเด็นที่1ก็คือความเหลื่อมล้ำคือมองเห็นว่าบุคลากร24สายงานนี่สำคัญที่สุด ส่วนบุคลากรอีกที่เหลืออีกประมาณ100กว่าสายงานเนี่ยเป็นบุคลากรสนับสนุน
ครับ อืม
นะฮะ แต่ความจริงทุกกระทรวงก็คล้ายกันนะ
ครับ
ถ้าแบบทหารเนี่ยจะขึ้นเป็นผบ.ทบ.ก็ต้องอย่างน้อยต้องจบจากจปร.
ครับ
นะฮะมันก็มีอยู่เหมือนกันแต่อันเนี้ยค่อนข้างจะเหลื่อมล้ำเยอะหน่อย
อืม ครับ
อันนี้เป็นข้อที่ 1ในข้อที่2ในช่วงโควิดเนี่ยต้องเรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า
ครับ
ใช
อื่ม
มันมีสองปัญหาซึ่งก็คงต้องเรียกร้องทางรัฐบาล
ครับ
หลังจากที่รับเรื่องมาแล้วผมก็ต้องหาเวลาเพื่อจะปรึกษาหารือกับท่านอนุทิน
ครับ
นะฮะเพราะว่าการที่จะมีอำนาจสั่งการดำเนินการต่างๆเนี่ยก็ต้อง ท่านอนุทิน
ใช่
นะกับท่านนายก
ครับ
นะที่จะต้องประสาน คราวนี้ เรื่องราวเนี่ยพอดีทางข้าราชการกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้มาเรียกร้องก่อนตอนแรก เพราะช่วงแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของที่ข้าราชการที่มีสิทธิ์ที่จะบรรจุใน24สายงานที่ยังไม่ได้บรรจุทีก็มาเรียกร้องเรา
อืม ครับ
เราก็เลยเอาแต่เรื่องนี้คุย
อ๋อ
โดยทางนี้เราก็ยังไม่ได้คุยพอบรรจุไป 45,000
ค่ะ
เสร็จปุ๊บ
มัน
ทางนี้ค่อยมา
ก็จะมา
ก็เห็นโอ้ยมันเกิดความที่ยังไม่เป็นธรรมอีกเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมา
ครับ
มา
ทีหลัง
ครับ
นะฮะ ซึ่งมันก็มีประเด็นอื่นอยู่อีกด้วยนะครับ อันนี้คือปัญหาซึ่งก็คงจะต้องให้รัฐบาลค่อยๆแก้ไป
ครับ
หลักการสำคัญคือรัฐบาลคงจะต้องเห็นใจคนเหล่านี้ที่มีการเสี่ยงชีวิต ก็เหมือนทหารที่ออกไปรบกลับมาก็ต้องให้ความดีความชอบ
ใช่ ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องยอมทุ่มงบเพิ่มส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ต้องคุยกับกพ.ว่ากรณีนี้เป็นกรณีพิเศษนะ
อืม ครับ
ขอเพิ่มอัตราการบรรจุเป็นข้าราชการจำนวนเท่านี้นะเพิ่มอีกหน่อยนึง
ครับ
แล้วก็มาคัดเลือกทุกสายงานได้เข้ามาเป็น
ครับ
ข้อที่2ก็คือ ตำแหน่งลูกจ้างประจำ นะ
อืม
ยกเลิกลูกจ้างชั่วคราวเลยจะได้ไหมรายวันรายคาบ
อืมใช่
เอามาเป็นลูกจ้างประจำหมด
ค่ะ
นะฮะก็ต้องใช้งบประมาณส่วนหนึ่ง
ใช่
ซึ่งในความคิดผมถ้ารัฐบาลเสนองบประมาณเข้าสู่สภาแล้วแจ้งว่านี่คือ
ครับ <coughs>
เงินเดือนที่ต้องจ่ายให้เพิ่มกับกรณีอย่างนี้ผมว่าไม่มีสสไหนตัด
โอ้ไม่มีใครกล้าหรอก
ครับผม
ครับ
ก็คงจะเป็นสิ่งที่ต้องรอให้
อืม และ
รัฐบาลได้เห็นใจของคนเหล่านี้ครับเรื่องวัคซีน
ครับ
มีความจำเป็นหรือไม่ บอกได้เลยว่าครั้งนี้เป็นสงครามชีวภาพทั่วโลก แล้วพิสูจน์แล้วว่าต้องใช้วัคซีนเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดในปัจจุบัน ในการที่จะสู้กับโควิด ยิ่งประเทศไทยรายได้หลักมาจากการท่องเที่ยว
ครับ
ยิ่งต้องพึ่งพาการใช้วัคซีนอันนี้เป็นสิ่งแรกนะครับ
หมอขยายความนิดหนึ่ง
ใน
คำว่าชีวภาพคืออะไร
ก็คือ สงครามชีวภาพคือสงครามเชื้อโรค
อืม
แต่ก่อนเราเคยผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นยิงกัน สงครามโลกครั้งที่สองก็ยิงกันแต่คราวนี้เป็นสงครามชีวภาพก็คือต่อสู้กับเชื้อโควิด
ยี่
-19
นี่ก็จะบอกว่าเชื้อโควิดมันไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติสิ
อ๋อไม่
ไม่ใช่
อันนี้ผมไม่ได้พูดตรงนั้น ไม่ว่ามันจะเกิดจากแลบไหนแอบทำมาหรือจะเกิดจากธรรมชาติก็แล้วแต่แต่มันเป็นเชื้อโรคซึ่งมา
อืม แต่ตอนนี้มันเป็นสงครามแล้ว
เป็นสงครามชีวภาพ
ครับ
อืม
นะครับคราวนี้ วัคซีนมีความจำเป็นโดยเฉพาะประเทศไทย
ครับ
คราวนี้ต่อมา ไม่ใช่ว่าถ้ายกพูดแล้วคนไม่เชื่อ แต่เพราะว่าที่ผ่านมา ประเทศไทยมี fake news เยอะมาก
ใช่ครับ
อืม
เป็นข่าวเท็จ
ขาวเทศ
ว่าฉีดวัคซีนแล้วตาย
อืม
ฉีดวัคซีนแล้วมีอาการป่วยหนักฉีดวัคซีนแล้วเป็นอัมพาตเป็นอัมพฤกษ์
อืม ใช่
ต่างๆ ซึ่งต้องยอมรับความจริงว่าอย่าว่าแต่วัคซีนนะฮะท่านกินพาราเซตามอลแก้ไข้เนี่ยก็มีโรคแทรกซ้อน
ก็แพ้ได้ ใช่ครับ
ท่านกินยาแก้แพ้ คลอเฟนิรามีน
อืม
คนที่แพ้ก็แพ้นะฮะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นฉีดไข้หวัดใหญ่เคยมีใครถามไหมว่าฉีดไข้หวัดใหญ่ยาที่ฉีด วัคซีนไข้หวัดใหญ่ฉีดยี่ห้ออะไรไม่เคยมีใครถาม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีกระถาม
ไม่เคยมีใครถามแต่พอโควิด
ใช่
มันมีการระบาดทั่วโลกแล้วก็ มันเป็นวัคซีนฉุกเฉินถ้าจริงๆเนี่ยต้องรออีก2
อืม
ปีถึงจะได้ฉีดครับ แต่ว่ารอไม่ได้เพราะถ้ารอเนี่ยคนทั่วโลกอาจจะตายเป็นร้อยล้านคน
ตายแน่ ตายหมดแน่
ตายหมดแน่ก็เลยจะต้องเป็นวัคซีนเพราะฉะนั้นอาจจะมี โรคแทรกซ้อนมีผลแทรกซ้อนไม่ใช่โรคแทรกซ้อนมีผลแทรกซ้อนอยู่บ้างเช่น
ครับ
อาจจะถึงขั้นตายมีเป็นไปได้อาจจะเป็นอัมพฤกษ์เป็นไปได้อาจจะแพ้แล้วช็อกเป็นไปได้เป็นลมเป็นผื่นบวมอะไรเนี่ยเป็นไปได้
อื ม อืม
แต่เราต้องดูว่าสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากครับ
น้อยมาก
อืม
อืม
สงกรานต์ ทุกปีเราปล่อยไปเที่ยวสงกรานต์ตายเท่าไหร่ฮะ
สี่
300 กว่าคน
300
ค่ะ
สี่ร้อย
กว่าคน
400 500 กว่าคน
ใช่ใช่ค่ะ
สี่ 500คนนะ
ถูกไหมฮะนั่นปีเดียวนะ
ครับ
ดีนะ
ครับ
นี่เราสู้โควิดมา2 ปีเพิ่งตายไป300 กว่า เพิ่งมาตายมากช่วงหลังแต่ก่อนก็
อืม
50-60 คนเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องยอมรับว่าถ้าเราไม่ฉีดวัคซีน อัตราการตายของประเทศไทยโชคดีไม่ถึง 1% นะตอนนี้อยู่สูงขึ้นไปเรื่อยจาก 0.3% กลายเป็น
อืม
0.5 นั่นคือถ้าเราติดเชื้อถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนนะถ้าคนไทยติดเชื้อล้านคน
ครับ ครับ
ตายเท่าไหร่ครับ 50,000 คนนะ
โอ
ถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนแต่พอเราฉีดวัคซีนปั๊บ
้ ครับ อืม
ข้อที่1ก็คือป้องกันอย่าให้ติดเชื้อแม้ว่าจะไม่ได้ 100% เช่นซิโนแวคที่เราฉีดเนี่ยก็ถูกโจมตีมากว่าซิโนแวคป้องกันได้แค่
ครับ
50% จากการทดลองที่บราซิล
อืม ครับ
ปรากฏว่าเมื่อ2 ที่แล้วข่าวออกมาจากอินโดนีเซียที่ไปฉีดที่อินโดนีเซียป้องกันได้ 90% ครับ
โอ้
90% แต่ข้อที่สำคัญก็คือว่านอกจากการป้องกันการติดเชื้อแล้วนะฮะ
ครับ
มันป้องกันว่าถ้าเราติดเชื้อเข้าไปแล้วเราไม่ตายเนี่ย 100% เลยครับ
เออ
นั่นคือพอท่านสวสมบูรณ์ไปฉีดวัคซีนในวันที่8นะ หลังจากนั้นอีกสัก2 อาทิตย์ต่อให้ท่านติดเชื้อท่านก็สบายใจได้
ก็ไม่ตาย
ไม่ตาย
ท่านไม่ตาย
มันก็ไม่ได้
ส่วนอาการรุนแรงถึงขั้นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจถึงขั้นต้อง
อืม
ICU นี่มันเหลือไม่ถึง 10% มันน้อยมากครับเพราะนี่เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ อืม
แล้วสำคัญทางเศรษฐกิจครับถ้าคนไทยช่วยกันฉีดวัคซีน 70% ก็คือ 50 ล้านคน
ครับ ครับ
ฉีดครบ 50 ล้านคนเมื่อไหร่เปิดประเทศได้หมดครับเพราะฉะนั้นร้านอาหาร เปิดกินได้อย่าว่าแต่ร้านอาหารห้างสรรพสินค้าเปิดได้หมด
ใช่
สถานบันเทิง ขับทองหล่อก็เปิดได้
อืม
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญเศรษฐกิจไทยก็จะเดินทันทีเพราะฉะนั้นไอ้ความลำบากเศรษฐกิจที่ทุกคนรับอยู่นี้ก็จะหมดไปดังนั้นเป็นความจำเป็นอย่างยิ่ง
ครับ ครับ
ที่เราจะต้องร่วมกันฉีดวัคซีนแม้ว่ามันจะมี อาการแทรกซ้อนอยู่บ้าง
อืม
เห็นไหมฮะของไทยที่ฉีดมาก็มีการข่าวว่าฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตแต่พอไปสำรวจรายละเอียดแล้ว
ครับ
ไม่มีไม่มี
ยังไม่มี เสียชีวิตใช่แต่เกิดจากอย่างอื่น
อืม
เกิดจากอย่างอื่น แต่ถามว่าทั่วโลกมีเสียชีวิตไหมมีบ้าง แต่ต่ำมากครับ
อืม
0.0001% มันน้อยมากครับ
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นมันคุ้มค่าเสี่ยงมาก นะฮะคุ้มค่าเสี่ยงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอโอกาสที่จะเรียกร้องให้คนไทยทุกคนนะครับ เร่งไปฉีดวัคซีน ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
ครับ
2คือกลุ่มที่มี7โรคเสี่ยง
ครับเจ็ดโรคเสี่ยง
ตอนนี้รัฐบาลปรับเมื่อวานแล้วครับ
ครับ
ท่านนายกเอาเป็นวาระแห่งชาติการฉีดวัคซีน เป็นวาระแห่งชาติ
ใช่
ซึ่งส่งผลให้ตอนนี้นะครับ เนื่องจากมีคนมาลงทะเบียนน้อย แต่ถึงวันนี้แล้วเกิน2ล้านคนจาก16ล้านเนี่ยลงทะเบียนเกิน2ล้านนะ
ครับ
และต่อจากนี้ไปทุกจังหวัดก็จะเรียนแบบบุรีรัมย์เรียนแบบลำปางเรียนแบบกรุงเทพก็คือจะเริ่มออกไป
ลำปาง อืม
ผมเชื่อว่า เราจะฉีดวัคซีนได้ครบตามเป้าหมาย
ครับ
ที่รัฐบาลวางไว้ กับรัฐบาล เมื่อคนลงทะเบียนช้าเพราะอะไรผู้สูงอายุอยู่ต่างจังหวัดบางทีเขาไม่ได้สนใจจะลงทะเบียน โควิดมันไม่ใกล้เขาเลยฮะไม่เหมือนเราอยู่ในกรุงเทพ
<laughs> ใช่
ใช่ไหมฮะ
ถูก
อำเภอไกลเนี่ยโควิดมันไม่ได้อยู่ใกล้เขาเขาเลยยังไม่ได้สนใจ
อืม และอีกอย่างก็ไม่มีโทรศัพท์ด้วย
ใช่ไม่มีโทรศัพท์ลงทะเบียนไม่เป็น
ทำไม่เป็นไม่มี
นะฮะ
นั่นแหละ
ทีนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ย ตอนนี้รัฐบาลจะเปิดให้ นอกจาก2กลุ่มที่ว่าแล้วกลุ่มอื่นก็ฉีดได้นะครับ
อืม ครับ
นะเขาจะเปิดให้ลงทะเบียน walk in หมายความว่า สมมติว่า
เดินเข้าไปเลย
เจ้าที่ช่อง13เนี่ยอายุ30
อืม
25 เดินไประบุจองเข้าไปเลย
ครับ
เขาก็จะให้ฉีดได้แล้ว และที่สำคัญรัฐบาลไม่ได้ฉีดเฉพาะผู้สูงอายุนะฮะ รัฐบาลกำหนด
ฉีดหมด
แหล่งท่องเที่ยวเพื่อเปิดประเทศได้เร็วขึ้นเขาส่งวัคซีนไปสมุยไปภูเก็ตไปกระบี่แล้วครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเพิ่มเข้าไป โดยแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเนี่ยเขาก็จะเพิ่มวัคซีนไปให้
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็น60 ปีครับ คนที่ทำงานอยู่โรงแรมรีสอร์ทขับรถแท็กซี่ขับรถ
อืม
มอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่ก็ส่งไป
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาจะส่งเข้าไปแล้วต่อไปคือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
อืม
เช่น อยู่ชุมชน คลองเตยอย่างนี้ครับอยู่กันบ้านนะ
ครับ
ห้องเท่านี้เนี่ยอยู่กัน30คนอย่างเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงติดหนึ่งคนติดหมด
อืม ใช่ ครับ
รวมทั้งคุกด้วยฮะคุกเนี่ยต้องส่งวัคซีนเข้าไปฉีดให้หมด
โอ้ติดมากเลยตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับนะ
เป็น
ค่ะเนาะ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะส่งวัคซีนเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่อาชีพที่เสี่ยง
เป็นพันเลยล่ะ ครับ
ในพื้นที่ ที่เสี่ยง
ใช่
นะฮะอย่างเงี้ยรัฐบาลก็จะส่งวัคซีนตอนนี้วัคซีนมันจะเข้ามาแล้ว
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้ความมั่นใจกับประชาชนได้ว่า วัคซีนตอนแรกๆคุณภาพมันยังไม่ชัวร์
อืม
นะฮะสองเนี่ยอาจจะงบประมาณ แอสตราเซเนกาโดสนึงมันแค่100กว่าบาทเองครับ
ครับ
แต่วัคซีนบางอย่างมันทะลุพันนะครับเพราะรัฐบาลเลยต้องค่อยๆทำ
ครับ อืม ถามคุณหมอว่าไอ้วัคซีนที่ประกาศที่เราได้ยินชื่อนะ
ครับ ครับผม
ผมเอง เข้าใจว่าที่ประกาศนี่ ก็แสดงว่าผ่านการรับรองมาจาก องค์การอนามัยโลกเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
อืม
วัคซีนหลักที่จะฉีดในประเทศเรา60กว่าล้านโดสคือแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเองถูกส่งไปรับรองยุโรปกับอเมริกาเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ๋อแอสตราเซเนกาที่ผลิตไอ้โรงงานไบโอ
ไบโอไซเอล
อ๋อผลิตที่นี่เอง
ผลิตที่นี่แล้วก็ส่งไปรับรอง
ต้นตำรับเข้ามาจากไหนอเมริกาเหรอ
อังกฤษ
อ๋อ
นะฮะแอสตราเซเนกานี่เป็นของ อังกฤษ
ครับเห็นว่าจะฉีดให้ผมวันที่8
ใช่ฮะของท่านต้องฉีดแอสตราเซเนกาเพราะอายุเกิน60 ปี
ครับ
ฉีดในวันที่ 8นะฮะแล้วก็แอสตราเซเนกานะครับบางคนบอกว่าอยากจะฉีดวัคซีนตัวดีๆของไฟเซอร์
ครับ
ท่านรู้ไหมว่าวัคซีนของไฟเซอร์เนี่ย เมื่อในประเทศที่เขาฉีดกันเป็นหลายๆล้านคนนะในอเมริกาอังกฤษเนี่ย
ครับ ครับ
ปรากฏว่าโรคแทรกซ้อนของไฟเซอร์ มากกว่าแอสตราเซเนกาอีกนะครับ
อืม
มากกว่าอีกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นบางคนก็จะเข้าใจผิดไง
อืม
พอเราไม่มีไฟเซอร์ก็โอ๊ยต้องฉีดไฟเซอร์อะไรอย่างนี้
รอ
ครับ
นะครับ ใช่ครับ
ผมว่านะก็ฉีดเถอะ
ตอนนี้ถ้าคนไทยทุกคน
ลงทะเบียนไว้ไวที่สุด
อืม
เร่งไปฉีดวัคซีนนะฮะ
เร่งนะครับ
ครับ
เพราะรัฐบาลตั้งเป้าฉีดวันละ 400,000 ราย
เออ
ถ้าเราฉีดอย่างนี้ไปได้3 เดือน
ครับ
ผมเชื่อว่าไตรมาสที่4ของปีนี้นะฮะ
ครับ
ไตรมาสที่4 เปิดประเทศได้แล้วครับ
ครับ นั่นแหละหมอผมก็ว่ากันแหละ
คือพอเราฉีดได้ประมาณ 30% แล้วเราไปฉีด cover พื้นที่การท่องเที่ยว
ครับ
พนักงานสายการบินพนักงานสนามบินพวกนี้นะรถแท็กซี่อะไรเนี่ยพอ
ครับ
cover ตรงนี้หมดแล้วเนี่ยเปิดประเทศได้แล้วครับ
แต่ผมจะคิดเลยนะผมว่า ถึงวันวัคซีนเข้ามาจริงๆแล้วนี่ ก็อันนี้เลยควรประกาศรับอาสาสมัครเลยอย่างคุณหมอเนี่ยเป็น ถึงจะเป็นสสก็ยังฉีดยาอยู่กับ
ใช่
ไปช่วยกันน่ะ
ครับ
หรือพยาบาลปี3ปี4ฉีดยาเป็นแล้วมาช่วยกัน
อ๋อไอ้บุคลากรเนี่ยของเราพอเพียงอยู่แล้วครับ
พอครับ
เพราะว่าคนคนหนึ่งเนี่ยนะฉีดได้วันหนึ่งหลายร้อยคน
ฉีดวัคซีน
อ๋อเรื่อง
ครับ
แต่ว่ามันมีคนเสริมไงฮะก็คืออยู่ในทีมเนี่ยต้องมีประมาณ5คนคนลงทะเบียนคน
บุคลากรไม่ต้องห่วงใช่ไหม ครับ อืม
ออกบัตรนัดคนดูอาการแต่ว่าคนฉีดเนี่ยคนหนึ่งฉีดได้หลายร้อยคนเพราะบุคลากรพออยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
บุคลากรพออยู่แล้ว
อ่ะเวลาพูดไปพูดมาก็หมดแล้ว
ครับผม
หน้าที่หนึ่งสุดท้ายคุณหมอจะฝากอะไรถึงพี่น้องเรา
ก็ผมขอฝาก2เรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องความเดือดร้อน
ครับ
มาจากสาเหตุความ ไม่เป็นธรรมในกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
แล้วก็ฝนตกไม่ทั่วฟ้าก็จะขอรบกวนท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีอนุทินท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตปิยชะ
ครับ
ช่วย ให้บุคคลเหล่านี้ได้ ลืมตาอ้าปาก
ครับ
ช่วยเท่าที่จะสามารถที่จะช่วยได้ทั้งหมดทันทีมันคงไม่ได้แต่ว่าให้มีแผนงานว่าใจคนเหล่านี้เห็นอนาคตอย่างไรอันนี้ข้อที่หนึ่ง
อืม ครับ ครับ ครับ
ข้อสองเรื่องโควิดอยากจะเรียกร้อง ประชาชนทั่วประเทศร่วมมือกัน
อืม
นะฮะไม่ต้องท่านไม่ต้องให้อสมหรอกท่านไปบอกลูกหลานมาช่วยกันสมัครหรือว่าเดินไปบอกที่อนามัยไปบอกชื่อเขาก็จดชื่อท่านแล้วก็นัดฉีดได้เลยแล้วก็ทุกคนช่วยกันส่วนนักการเมืองก็เรียกร้องว่าในยามศึกสงคราม
อ่า นัดฉีดเลย อืม
ณวันนี้เป็นช่วงศึกสงครามชีวภาพ
ครับ
ขอให้นักการเมืองในสามัคคีกัน ไม่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล
ครับ
นะฮะไม่ใช่ตื่นเช้ามาก็ด่ารัฐบาลตื่นเช้ามาก็ปล่อยเฟคนิว
อืม
อันนี้สำคัญที่สุดที่มาช่วยกันให้เราผ่านสงครามนี้
ครับ
ไปได้ให้ประเทศเปิดประเทศให้ได้เศรษฐกิจฟื้นตัวหลังจากฟื้นตัวท่านจะไปรบกันใหม่เอาจนยุบสภาก็ไม่ว่าแล้ว
ครับ อืม ใช่ ครับ
นะครับก็ขออนุญาตตามนี้ครับ
ครับ สำคัญ